6 โมงเช้า สวัสดียามเช้านะฮะ ยังบ่ได้ล้างหน้าเลย ยังเป็นบ้านอน เสียงรถไถเข้าฝัน เสียงรถไถเข้าฝัน เมื่อมีคนฝากให้เขาเยอะๆ ก็ยิ่งเท่ากับคุณทำร้ายบ่าวบอย ถูกต้อง น้ำ ปิดไฟหน่อยข้างหลังน่ะ เท่ากับคุณทำร้ายบ่าวบอย ถูกต้องเนาะ เฮาสิเว้าก่อนเขาสิกลับเด้อ ไผนะ ไผสู ไผ เอ้า มันไปยืนหยังในศาลา เฮาสิเว้าก่อนเขาสิกลับ เฮานะ เฮาน่ะอยากให้เขามา อยากให้เขามาด้วยความแบบว่า ให้มันน่าสงสารนะ บ่แม่นให้เขามาด้วยความน่ารำคาญเนาะ บ่อยากให้เขามาด้วยความน่ารำคาญพี่น้อง ก็คือบ่อยากให้เขาแสดงเกินนะ ว่าเขาอยากได้เกินนะ อยากให้เขาอยู่เมาะๆแมะๆ แบบ อยากให้เขาทุกข์ก็อยากให้เขาอยู่สมทุกข์ บ่อยากให้เขาแล่นหั้นแล่นนี่ อยากให้เขาอยู่เมาะๆแมะๆ สมที่ตัวเองบ่มี อันนี้พู้น แล่นไปทั่ว มั่วไปทีป โอ้ย จะแม่นสาด พ่อแม่มันก็บ่บอก เพราะว่าเด็กน้อยก็ได้ แล่นไปฮอดเฮือนยายเงิง แล่นไปฮอดเฮือนยายเขียว ก็บ่มีไผว่าดอก ก็ควรคิด ก็ควรเกรงใจ เพิ่นสิไปไสเฮ้ย
ลงเมือแหละเด้อเฮ้ย ยังบ่เข้าหัวหนึ่งให้เอ้ยเข้า
เฮาบอกตรงๆเลย มันเริ่มวุ่นวายพี่น้องเอ้ย มารอบนี้ มามื้อทำอิดอะ มานั่งเมาะๆแมะๆ แบบนั่งเมาะๆแมะๆ ร้านค้ามันก็บ่ได้เข้าไปใกล้เด้ มื้อที่สองมาวุ่นวาย เข้าไปฮ้องไปไห้อยู่ในร้านนะ ฮอดบ่อยากออกมา จนได้สะไห้ฮ้องท้องแตก กระทึกนึกนอง ตายกูว่ะ จะแม่นสาด มื้อวานนี้เว้าใส่บักโทนี่ จากที่สงสารน่ะกลายเป็นรำคาญว่ะ <coughs> ก็ขอบใจเบิดทุกคนนั่นแหละที่อุดหนุนซื้อของซ่อย นี่ นี่ โตการอีน้อยๆ นี่ เบิ่งอะ บ่ได้ยอมเด้นี่เนี่ย ซักบึ้มบึ้มเข้า สิเว้าบ่ เนาะ เออ เดี๋ยวจักหน่อยก่อน แล้วต้นดอกขุดบ่
โดย
หักเอาง่ามันซื่อบ่
โดย
เออ เอาไปซำเอา เก็บได้พัดลมให้ลุงนะ ตัวนี้
เมียน เอามาเมียนใช่ไหม พัดลมให้ลุง เมียนอยู่ใช่ ในห้องเนาะ
ไว้อยู่บ่อนใด
ไม่ใช่
ในใส่ข้าวนะหนู ตัวที่มันสุกนะ <coughs> ใส่ติบข้าวเขานะ เออ ติบข้าวเขาแล้วนั่นน่ะ ใส่แล้ว พี่ เท่ากับบ่าวบอย เอ้ย เท่ากับทำร้ายบ่าวบอย เดี๋ยวเขากลับมาอีก มานะ มาอยู่หม่อๆ แม่ๆ เฮาบ่ว่าดอกพี่น้องเอ้ย อยู่ให้สมแบบ จั่งใดวะ อยู่ให้คนสงสารนั่นดิ อยู่ให้มันอยู่ อยู่ให้มันเป็นนะ อยู่แบบเมาะๆ แมะๆ ให้มันสมกับอันที่เขาสงสารนะ แต่มาแล้ว โอ้ย รอบนี้นะ เขาย้อนสิอยู่เหิง ก็ย้อนสิอยู่หลายมื้อ ร้านแตก บ่แม่นคนติดตามร้านแตกเด้ ร้านขายของนี่แหละจะแตก น้ำกินน่ะ น้ำกินกะเบิดพอดี โอ้ย แต่มันสาดเป็นเบรก อยู่เอาตอนนั้นมาดูหะ น้ำกินน่ะ โอ้ย เอามา พี่มาตั้งพี่ เฮาสิกินในสะบัดนี้ เบิดคักเบิดแน่น้ำ เมื่อวานนี้บ่ได้มีไผไปซื้อ เมือแล้วอย่าพากันดื้อเด้อ กระสอบ เอื้อยมึงไปหาเบิ่งกระสอบดูทางนั้นน่ะ กระสอบเวียดนะ มาเตรียมใส่ของนี่ เดี๋ยวมันสิสวย ยังบ่ได้ล้างหน้าเลยนี่นะ เราจะมาแยกกันตรงนี้พี่น้องเอ้ย ลูกแปดก็สิกลับบ้าน เฮาก็สิไปส่งเขาน้องเทน ต่อพาสปอร์ต ตอนแรกว่าสิข้ามไปไทยนะ บ่ได้ข้ามดอก สิถ่าเขาอยู่แถวสะหวันนั่นแหละ เบิดมื้ออีกนะมื้อนี้นะ มื้ออื่นเพิ่นติดงานอีก งานบุญ ไปซื้ออยู่ปากซ่องพู้นเด้อ กับข้าวนะ
โดย
อันนี้ไม่ใช่ไหม นี่แหละ เอาไปเก็บ <coughs> เมือแล้วจะไปหาญาติกันเด้อ ขนมน่ะ ถุงขนมน่ะ ของไผของมันน่ะ ใส่ข้าวไว้ใส่ละถุงขนมน่ะ เมื่อวานนี้มีคนคอมเมนต์กูว่าแค่เงิน 700 ก็บ่จับนั่นจับนี่ให้ น้ำปูน้ำปลา ทำเป็นมาออกคำสั่งอีก มันบ่มึนตา ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปนะ มันอะลีอะลอได๋ คนเบิ่ง มันอะลีอะลอ มันบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังหยัง นั่นน่ะมันก็สิเหี่ยวตายหั้นแหล้ว นั่นน่ะ หากบ่ฮู้ว่ามันสิติดหรือบ่ หากติดอยู่นะ อีพ่อเอามาปลูกนั่นก็ติดง่ายอยู่ แต่ว่าต้องหดน้ำ ห่อใส่ถุงยางเป็นหยัง เอาถุงยางมาห่อ บ่ห่ออันนั้นมันซื่อๆ บ่อนหักนะ พอบ่ให้อันนี้ บางนี่นะบ่ปานใด รอบนี้นะ ปูนแต่อีนั่น อีน้อยๆ นะ บ่ได้ธรรมดา เดี๋ยวสิจัดของให้อีกนี่ มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อของให้ละบัดนี้ ฝากเงินมา หาเงินยังบ่ทันเข้าดอก สิเอาของให้ไปก่อน คันแม่นเงินบ่เข้าก็เฮาก็ขาดทุน ก็บ่เป็นหยังดอก เงินบ่เข้าก็สิให้เพิ่นโอนมาใหม่ ตามหั้นแหละ โชคดี ไผหิวข้าว ฮะ หิวก็มากินอยู่บ้านพุ้นโทนี่ อยู่บ้านเจ้าน่ะตื่นมาเจ้าเฮ็ดหยัง หึ เฮ็ดหยังแหน่ ตื่นมาแล้วกินข้าวแล้วบ่
บ่ นึ่งข้าว
แน่ <coughs> ตู้เขาไปไว้ไสเอื้อย เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ แล้วก็เว้าส่ำนี้ คลิปนี้นะ